ชีวิตของผู้ครองเรือนจะหาความสงบได้ ต้องเป็นชีวิตที่ขยันหมั่นเพียร การไม่มีความเพียรเป็นมลทินของผู้ครองเรือน ธรรมของตถาคตมิได้สอนให้ใครออกจากบ้านมาบวชอยู่ในป่า ถ้าหากผู้ใดมีความปรารถนาเป็นอยู่เช่นไร ตามฐานะแห่งตน ธรรมของตถาคตก็มิได้บังคับให้ผู้นั้นละเสียซึ่งฐานะของเขาเลย จะเป็นผู้อยู่ป่าหรือเป็นผู้ครองเรือน ก็สามารถปฏิบัติธรรมของตถาคตได้ ธรรมของตถาคตต้องการให้ทุกคนมีอิสระแก่ตน สอนให้ทุกคนไม่คดโกงตน รักษาใจของตนให้มีความสะอาด สอนให้คนไม่ต้องติดอยู่ในสุขสมบัติ สอนให้ทุกคนสร้างชีวิตของตนเองด้วยความถูกต้อง